ครูเช็คชื่อ นะครับตลอดนะครับนักเรียน เห็นหน้าจอนะ โอเคครับ วันนี้วันที่2แล้วนะครับวันที่2นะชั่วโมงแรกเนี่ย นะครับ ก็คือวันแรกนะครับเข้าเรียนทุกคาบเป็นคะแนนทั้งหมดนะครับคะแนน ความสนใจการตอบคำถามเป็นคะแนนหมดใครอยากได้เกรด4จะต้องนะครับสนใจ นะครับวัดกันว่าเราจะทำกันได้ไหมเป้าเรียนในแต่ละวิชานักเรียนก็ต้องหวังว่าเกรดที่สูงที่สุดนะครับ อย่างเกรดสูงสุดก็คือเกรด4เนี่ยนะครับ ก็ต้องหวังว่าเราต้องได้สูงที่สุดนะมันก็เลยจะทำให้เราพัฒนาไม่ใช่เรียนแบบหายใจทิ้งเป็นวันนะครับ เราต้องมีเป้าหมาย นะครับเรียนแล้วก็ต้อง อย่างคุณครูเองเนี่ยนะครับ ถ้าไม่มีเรื่องการเรียนเนี่ยนะครับก็จะเป็นเด็กยากจนที่อยู่บ้าน นะครับเพราะว่าพ่อแม่ก็ไม่มีทรัพย์สินให้เลยนะครับมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็เพราะว่า เรียนนะครับเพราะว่าเรียนจึงสามารถเลี้ยงดูพ่อแม่ได้ยามแก่ยามเฒ่า นะครับนั่นก็เป็น เป้าหมายที่นักเรียนควรจะตั้งเป้าหมายไว้นะครับ ไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยเรียนเพื่ออะไร นะครับไม่ใช่เรียนไปแล้วก็ เหมือนหายใจทิ้งไปวันๆนะครับ เลขที่2วิชัยมาไหมครับ
มาครับ
วิชัยยังมาไหมเนี่ยถ้าไม่มานะ
มาครับมา
อีกสักวันนะคุณจะเดี๋ยวจะตามนะครับว่าคนนี้มัน ไม่ทราบสาเหตุไปอยู่ไหนนะครับ วิชัยขาดนะครับ
มาครับ อ้าว ไม่บักหรอครับ
มาไหมเนี่ยวิชัย
มามา
มาก็คือมาก็ต้องบอกว่ามาไงครับก็ไม่ได้ยินเสียงไง
ครับ
อยู่ไหนขอดูหน้าหน่อย
ครับ
วิชัยอยู่ไหน
ครับ
วิชัยเธอใช่ไหมวิชัยเนี่ย
ครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อแชมป์ครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไร
แชมป์ครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
แชมป์ครับ
ไม่ได้ยินไม่มีปัญหานะไม่ได้ยินลูก
ครับครับ
ไม่ได้ยินน่ะอ๋อไม่เธอมีปัญหาแล้วน่ะ
เออ
แป๊บนึงนะ ไม่ครูแล้วไม่เธอมีปัญหาวะเนี่ย
ไม่รู้ครับ <laughs>
แป๊บนึง นาวีขอนั่นเถอะ คุณทำไม่ยินนะลูกต้องไปหาที่นั่งเรียนด้านข้างได้ไหมเพราะไอ้หูฟังนี้มันใช้ไม่ได้อะ วิชัยพูดใหม่
มาครับ
โอเคได้ยินแล้วแต่ว่า ไมค์ครูผมโกงครูนะครับ
ครับ
ปิดก็ปิดไมค์ได้เลยครับ
ครับ
เลขที่3ปรัชญา มายัง
ไม่มาครับ
ไม่มาสุรพงษ์
มาครับ
มาสหรัฐ
ไม่มาครับ
ไม่มาอภิวัต
มาครับ
มาอภิวัตมา ต่อไปเลยครับณัฐนิต
มาค่ะ
มากัญญรัตน์ มาไหม
ไม่มา
ไม่มาขาด
ไม่มาค่ะ
ชนินาถ
มาค่ะ
มา กัญญพัฒน์
มาค่ะ
มา ณัฐธิดา
ไม่มา ไม่มา
ไม่มา ไม่มานะ
ค่ะ
โอเคเม
มาค่ะ
มา1 2 3 4 5 6 7 คน เท่ากับเมื่อวานนะครับ โอเคนะวันนี้นะครับ <coughs> ใครมาที่หลัง ก็ให้ รายงานตัวด้วยนะครับ4 6 6นาวีเบาๆเสียง แป๊บหนึ่งนะครับ เนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์วันนี้นักเรียนแล้วก็ วิชาทัศนศิลป์นาวีเข้ายัง ฮะ เข้าแล้ว แล้วก็ไปนั่งรอคุณอาสอนตรงนี้ก่อน <coughs> เสียงมันเข้าโทรศัพท์อย่าดังอย่าดัง ไม่ก็ไปดูข้างบนก่อน 1 2นักเรียนครับ เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะครับ รู้ไปแล้วนะครับ เรื่องสามเหลี่ยมนะสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมมีสามเหลี่ยมมุมฉากมีสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าดูอย่างไรนะครับ ดูนะสามเหลี่ยมหน้าจั่วเขาดูอย่างไร นะครับ เก็บความรู้ไปเรื่อยๆ นะครับ สามเหลี่ยมด้านเท่าด้านทุกด้านเท่ากัน ทั้งหมด3ด้านนะครับ สัญลักษณ์ของสามเหลี่ยมด้านเท่า ปากกาอยู่ไหนแป๊บนึง นะครับ มีรูปภาพ ถ้ามีสามเหลี่ยม เห็นครูแชร์หน้าจอยังเนี่ย ยังไม่แชร์ก็ไม่บอก โอเคนะเห็นแล้วนะ สัญลักษณ์ของการเท่ากันของสามเหลี่ยมนะครับนี่เห็นไหมอันสามดูสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับ สัญลักษณ์1ขีดแสดงว่า2ด้านนี้เท่ากันเห็นไหม สัญลักษณ์3ขีด ขีดตรงไหนแสดงว่าคู่นี้กับคู่นี้เท่ากันนะครับความยาวของ ด้านเท่ากัน สัญลักษณ์2ขีดตรงนี้หมายถึงว่าคู่นี้เท่ากันนะความยาวนะครับ เพราะนั้นอันนี้คือสัญลักษณ์ของการเท่ากันจะมี1ขีด นะจะมี2ขีดจะมี3ขีด เป็นตัวบอกว่าด้านของสามเหลี่ยมเท่ากันจะไม่มี4ขีดนะ5ขีดจะมีแค่สูงสุดแค่3ขีด นะครับอันนี้คือเรื่องของ สัญลักษณ์จะรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเมื่อวาน นะครับด้านไหนเป็นมุมฉากสามเหลี่ยมแล้วก็การเขียน สัญลักษณ์แทน เขียนสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับก ข คก็อ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไรครับนักเรียน อ่านว่าอะไร
ว่าสามเหลี่ยมกขคครับ
อ่านว่าอะไรนะเอาใหม่ใหม่ลูก
สามเหลี่ยมกขคครับ
โอเคสามอ่านว่าสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยม กขอคอโอเคนะครับก็คือเป็นสัญลักษณ์ เราไม่ต้องเขียนตัวอักษรคำว่าสามเหลี่ยมใช้สัญลักษณ์แทน นะครับสัญลักษณ์ โอเคนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราเรียนเมื่อวานนะครับ ไปต่อนะครับ ทีนี้เขาก็จะอธิบายเพิ่มเติมนะครับถ้ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ถ้ายาวเท่ากัน ทุกด้านเลย3ด้าน นะครับ มุมแต่ละมุมจะเท่ากับ60องศา นะครับ ถ้าพูดถึงว่าสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับนักเรียนนึกภาพนี้ออกให้ออกเลยนะครับนึกภาพนี้ออกเลยนะครับ ก็คือมุมทุกมุมเนี่ยต้องเท่ากันด้วย นักเรียนครับเห็นสัญลักษณ์ว่ามุมทุกมุมเท่ากันด้วยนะ ยืมไม่ได้ใช้หูฟังอยู่ยืมไม่ได้ นะครับ หูฟังไม่พออีกแล้ว บ้านครูเนี่ย ภรรยาครูก็เป็นครูที่นวมินทร์ก็สอนออนไลน์หน้าบ้าน ลูกครูก็เรียน2คน คนโตนะครับ เรียนโรงเรียนนครสวรรค์ก็เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน นะครับแล้วก็ลูกสาว แล้วก็ลูกชาย2คนนาวีกันลีนานะก็เรียนออนไลน์วันนั้นหูฟังก็ไม่พอก็มายืมกันนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของที่ไหนก็เรียนออนไลน์นะ เมื่อวานเนี่ยโรงเรียนนวมินทร์เปิดนะครับเปิด1วันแล้วปรากฏว่ามีความเสี่ยง ก็เลยสั่งปิดเรียนออนไลน์เลยวันนี้นะครับก็กลายเป็น ปิด 100% แล้ว นะครับเรียนออนไลน์จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น นะครับ โรงเรียนเราก็ใช้แบบนี้เลยนะครับบางคนก็ครูบางคนก็ไปส่งใบงานครับ กลับมาดูตรงนี้นะ1ขีด1ขีด1ขีด รูปนี้คือเรียกรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า เห็นไหมนะครับเพราะมัน1ขีดเหมือนกัน1ขีดหมายถึงว่าความยาวของด้านนี้ นะครับ ความยาวของด้านนี้นะครับกับด้านนี้3ด้านเท่ากัน นะครับสิ่งที่นักเรียนจะรู้ต่อไปเลยก็คือมุมทุกมุมเป็น60องศา นะครับ มุมทุกมุมนะครับเห็นว่ามุมตรงนี้คือ1มุมมันก็มี1ขีดนะครับมุมก็ใช้สัญลักษณ์ขีดแทนได้เหมือนกันเห็นไหม1ขีดทำให้รู้ว่า3มุมเนี้ยเท่ากัน โอเคนะครับ อันนี้เป็นการอธิบายเพิ่ม นะทีนี้มาดูสามเหลี่ยมหน้าจั่วนอกจากนักเรียนรู้แล้วว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วมันคือสามเหลี่ยมที่มีด้านเท่ากัน2ด้านเห็นไหม2ขีดนะ นะครับ สิ่งที่นักเรียนจะรู้ตามมาเลยก็คือ ถ้ามีคำว่าหน้าจั่วเนี่ยเราต้องรู้แล้วอัตโนมัติเลยตรงนี้ต้องมาแล้ว แล้วก็มุมต้องเท่ากัน2มุม นะครับ โอเคนะมุมต้องเท่ากัน2มุมเขาเรียกว่ามุมตรงนี้เขาเรียกว่ามุมที่ฐาน นะครับฐานก็เหมือนกับการมองว่าตรงนี้มันอยู่กับพื้นนะครับตั้งปุ๊บเนี่ย มันอยู่กับพื้นนะลักษณะนี้นะครับ สามเหลี่ยมหน้าจั่วนะ ทีนี้สามเหลี่ยมด้านไม่เท่ามีด้านแต่ละด้านยาวไม่เท่ากันและมุมแต่ละมุมก็ไม่เท่ากันด้วยอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่จะต้องอธิบายและก็ต้องให้เรารู้ด้วย นะครับด้านทุกด้านไม่เท่ากันอยู่แล้วจึงไม่มีสัญลักษณ์เขียนบอกนะครับไม่มีสัญลักษณ์แบบนี้นะถ้าแบบนี้เรียกว่าหน้าจั่ว นะครับ เริ่มจำนะครับ มุมก็ไม่เท่ากันแต่ละมุมก็ไม่เท่ากันนะครับมุมนี้ก็ไม่เท่ากับมุมนี้ เรียกว่าสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า ด้านเท่ามุมทุกมุมเป็น60องศาด้วย นะครับ ครับหนึ่งชุด ลบครับตลอด นะครับด้านเท่า มุมทุกมุมเป็น60องศา นะครับนี่เน้นตรงเน้นนะครับ ตรวจสอบความเข้าใจนะครับ จากรูปที่กำหนดให้มีรูปสามเหลี่ยมทั้งหมดกี่รูป นะครับพร้อมทั้ง ระบุชนิดของรูปสามเหลี่ยม
สองรูปครับ
เหตุผล
เอ๊ะสามรูปครับ
มีสามเหลี่ยมทั้งหมดกี่รูป
สามรูปครับ
รูปอะไรบ้างครับ สามเหลี่ยมอะไรบ้าง
มีสามเหลี่ยมมุมป้านแล้วก็ เอ๊ะ
สามเหลี่ยมเดี๋ยวครูจะให้ชื่อนะสามเหลี่ยม Q D S นี่คือเรียกว่าสามเหลี่ยมอะไรครับ Q D
สามเหลี่ยมมุม
S สามเหลี่ยมอะไร
เหลี่ยมด้านเท่านะครู สามเหลี่ยมด้านเท่าครับ
สามเหลี่ยมด้านจั่วครับ
หนึ่งเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วแล้วดูนะครับรูปนี้นะ
สามเหลี่ยมด้าน
รูปที่ครูอธิบายเนี่ยนะครับหน้าจั่วเพราะว่ามันเท่ากันสองด้าน นะครับหน้าจั่ว แล้วก็มันเป็นสามเหลี่ยมอะไรได้อีก สามเหลี่ยมอะไร
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมด้านเท่าครับ
ไม่สามเหลี่ยมด้านเท่าไม่ใช่รูปนี้เอารูปเดียวเนี่ยรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมอะไรอีก มีเมื่อกี้เนี่ย
สามเหลี่ยมมุมป้าน
มุมป้านศิลาบอกอะมุมป้านแว็บแรกที่กูถามเลยโอเคนะ เนี่ยหนึ่ง สองอ่ะ สามเหลี่ยมอะไรอีก
สองสามเหลี่ยมด้านเท่าครับ
สามเหลี่ยมด้านเท่าเอาบอกชื่อมาครับสามเหลี่ยมอะไร
สามเหลี่ยม
Q
Q
Q D F
D เก่งมากครับ Q T F เพราะว่ามันมีขีด3ขีดโอเคด้านเท่า สามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยมันจะเป็นสามเหลี่ยมที่มีมุมเท่ากับเท่าไหร่
60 องศาครับ
เขียนได้เลยครับ60องศา60องศา60องศานะครับต้องรู้เลยนะต้องรู้ สามเหลี่ยมด้านเท่า นะครับมีอีกไหมสามเหลี่ยมอะไร
สามเหลี่ยมมุม เอ้ย
สามเหลี่ยมอะไรบอกชื่อก่อน
สามเหลี่ยมมุมฉาก
เยี่ยมมากสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับก็คือ S Q แล้วก็ F นะครับ วิชัยรู้เรื่องไหมเนี่ยวิชัยเพิ่งมาเนี่ย นะครับ Q S Q F เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากโอเค เป็นมุมฉากเพราะว่า ดูนี่นะครับปึ๊บมานี่นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บมานี่นะครับคือสามเหลี่ยมที่เราพูดถึง มันมุมตรงนี้เป็นมุมฉากสัญลักษณ์นี้นะ ถ้ามีมุมฉากหนึ่งมุมเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับมุมฉาก นะครับเราบอกไปตอนชั่วโมงแรกแล้วครับ โอเคนะครับอันนี้คือเหตุผล ก็ อันนี้ต้องรู้นะเราทำไปพร้อมกันนะครับ นักเรียนก็เขียนลงไปในหนังสือได้เลยนะครับเขียนในหนังสือได้เลย ตอนนี้เราจำแนกรูปสามเหลี่ยมได้แล้วนะครับ ดูด้านดูมุม นะครับเดี๋ยวจะไปเรื่องต่อไปนี้ ไปต่อเลยนะครับนักเรียน <coughs> อ่ะหน้าอะไรตรงเนี้ย หน้าอะไรครับ
หน้า13ค่ะ
13 13 12อ่ะ
13ครับ
13นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้ครูป๊อปนะครับปริ้น กระดาษที่เป็นกระดาษจุดไว้นะครับเพราะเรื่องต่อไปต้องใช้กระดาษจุดปริ้นไว้ที่โรงเรียนนักเรียนมีโอกาส นะครับ ก็ไปรับได้ที่ครูป๊อปนะครับอยู่บ้านตะหวินนะครับกระดาษจุดคนละประมาณ 2-3 แผ่นเนี่ยนะครับกระดาษจุด อันนี้กรณีที่นักเรียนไม่มีเครื่องปริ้นแต่ถ้าใครมีเครื่องปริ้นมีใครมีเครื่องปริ้นที่บ้านไหมเนี่ยมีไหม มีใครมีเครื่องปริ้นที่บ้านไหม ไม่มีน่าจะไม่มีอ่ะถ้ามีครูจะส่งไฟล์ไปให้แล้วก็ให้นักเรียนปริ้นแต่ถ้าไม่มีก็คงจะใช้วิธี
ไม่มีค่ะ
ที่ไปรับที่บ้านตะหวินกับ บ้านครูป๊อปนะครับ มาดูหน้านี้นะครับ มันต้องอธิบายยาวไปหน่อยนะเพราะว่ามันมีหลายเรื่องนะครับ มันยังไม่ถึงเวลาที่เราจะต้องทำอะไรนะครับเพียงแต่ตอนทำเนี่ยก็ทำไปพร้อมกับครูเนี่ยนะครับมันจะได้ไม่มีภาระงาน ต่อไปเรื่องส่วนต่างๆของรูปสามเหลี่ยม นะครับฐานมุมยอด มุมที่ฐานแล้วก็มุมยอดแล้วก็ด้านประกอบ มุมยอดนะครับ จะมีคำที่เราจะต้องรู้ต่อไป นะครับก็เรื่องฐาน มุมที่ฐานมุมยอด ด้านประกอบมุมยอดนะโอเคนะ จากรูปนี้ครับ สามเหลี่ยม ABC อันนี้คือส่วนของเส้นตรง CB เขียนอย่างนี้นักเรียนรู้ออกรู้นะว่าด้านนี้คือด้านไหน นี่ ครับเห็นไหมครับตรงนี้ เขาเรียกว่าฐาน ตรงไหนที่มันตั้งอยู่กับพื้นนะครับ ตรงนี้เหมือนเสมือนกับพื้นอ่ะพื้นเรียบๆอ่ะอันนี้มันตั้งอยู่กับพื้นเนี่ย นะครับ เขาเรียกว่าตรงนั้นเป็นฐาน ถ้าเขา ไม่ได้บอกอะไรนะเราก็สันนิษฐานว่าตรงนี้เป็นฐานแต่ถ้าเขาเขียนชื่อกำกับว่าตรงนี้เป็นฐานก็ตรงไหนเป็นฐานก็ตามที่เขาบอกนะครับ โอเคนะ ต่อไป ตรงนี้ครับมีมุม สัญลักษณ์นี้คือ ACB คือมุม C นะครับ C ตรงนี้ใส่หมวกนะครับก็เหมือนกับตรงนี้ พูดถึงมุมนี้นั่นเอง นะครับกับมุม B ตรงนี้ก็พูดถึงมุมนี้ เขาเรียกว่าเป็นมุมที่ฐานโอเคนะเมื่อตรงนี้เป็นฐานปุ๊บ ดูนะเมื่อตรงนี้เป็นฐานครับมุมที่อยู่ตรงนี้เขาเรียกว่ามุมที่ฐาน นะ มุมที่ฐาน ชื่อก็บอกว่ามุมอยู่ที่ฐาน นะครับ อีกข้างบนเนี่ยมุม A ตรงใส่หมวกตรงนี้นะฮะ มันก็คือ A เนี่ยคือมุมยอดนะครับเป็นมุมยอดยอดคือยอดภูเขายอดไม้มันอยู่ที่สูงๆอ่ะนะครับ อันนี้คือสูงดูง่ายๆนะครับ ส่วนตรงนี้คือ ส่วนของเส้นตรง AC นะครับ AC คือด้านนี้ดูนะครับ AC นี้นะตรงนี้นะ AC นี่ครับ AC กับส่วนของตรง AB ตรงนี้เขาเรียกว่า ด้านอะไร ด้านอะไรครับ
ด้านประกอบยอดมุม
มุมยอด
เอ้ยมุมยอด
ด้านประกอบมุมยอดโอเคครับด้านประกอบด้านที่ประกอบเป็นมุมยอด นะไม่ยากนะไม่ยากนะ นะครับมุมที่ฐานด้าน ที่ประกอบเป็นมุมยอด เพราะนั้นมีมุมยอด2ด้านที่มันประกอบร่างเป็นมุมยอดก็จะมี2ด้านนะครับ ทีนี้ เมื่อรูปมันกระเด้งมาแบบนี้ นะครับฐานคือนี้ เห็นนะ อันนี้คือมุมที่ฐานถูกไหม นะ อันนี้คือยอดนะครับยอดตรงข้ามกับฐานอยู่แล้วยอดนะครับ ด้าน PT ด้านนี้ ด้าน PT ส่วนของเส้นตรง PT กับ PR เป็นด้านประกอบเป็นมุมยอดนะครับ โอเคไหม ยากไหม เดี๋ยวครู โอเคนะครับนักเรียนนะครับ ทีนี้มาตรงนี้ครับฐานอยู่ตรงนี้ นะครับมุมอะไร มุมกอ กับมุมพูดพร้อมๆกับครูครับมุมกอกับมุม
คอ
คอเป็นอะไรเป็นอะไรครับเป็น
คอ
มุม
ฐาน
ที่
ฐาน
ฐาน นะครับ มุมขอเป็นอะไรครับมุ
มุมขอบเป็นมุมยอด
ยอด
มยอด
มุมยอด
ด้านประกอบมุมยอดคือด้านกอ ขอกับ
มุม
ขอคอ โอเคนะครับ ไม่มีอะไร ทีนี้ มาลองทำดูนะครับ มุม ลองทำดูนะครับลองทำหรือเปล่าเนี่ย โอเค อันนี้ไม่มีบอกมาให้แล้วนะครับ ลองทำไปพร้อมกับครูครับ งอลอเป็นฐาน
มุมฐาน
นะครับ ทีนี้ มุมอะไร มุมงอใส่หมวกแบบนี้ครูย่อนะครับมุมงอเป็นอะไรครับเป็นมุมอะไร มุมงอกับมุมอะไรครับ
รอ
รอ
มุมงอกับมุมรอเป็นม
ฐาน
ุมที่ ฐานนะครับแล้วก็ อะไรครับ
มุมตอ
มุมตอตอเต่าใส่หมวกเป็นมุมอะไรนะ มุม
ยอดมุมยอด
ยอด นะครับ ด้าน สองด้าน ส่วนของเส้นตรงงอตอใส่ข้างบนด้วยนะกับส่วนของเส้นตรง ตอขอเป็นอะไรครับเป็นอะไร
วอลอ
เป็นด้าน ประกอบอะไร มุมอะไร
ได้ ยอด
มุม
มุมยอดโอเคนะครับโอเค เดี๋ยวนี้ให้นักเรียนทำข้อ2ข้อ3พักที่ครูหายใจสักแป๊บนึงนักเรียนทำนะครับครูให้เวลา5นาที เดี๋ยวเรามาตอบพร้อมๆกันโอเคนะครับทำโดยเขียนดินสอด้วยก็ได้ครับเขียนลักษณะที่ครูคล้ายๆครูเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเธอจะฟังครูแล้วจะหลับคอพับอีกนะครับ เขียนลักษณะแบบนี้นะครับโอเคนะให้เวลา5นาทีจับเวลานะครับตอนนี้ 10:06 น. 10:11 น.เดี๋ยวมาเฉลยพร้อมกัน โอเค ลงมือครับ ไม่ยากไม่ยาก มันเยอะแต่มันเยอะ นักเรียนจะต้อง ฟังยาวๆไปก่อน เสียงไก่ขันได้บรรยากาศมากครับนักเรียน สุดยอดจริงๆ ไก่ต้มไก่บ้านต้มน้ำปลา มันมีหลายเรื่องไปแล้วนะครับนักเรียนจำดูนะครับครูจะไม่ค่อยพลาดเลยครูจะเช็คไว้ นะครับแล้วเราจะเทอมนี้เราจะเรียนได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย